โรงเรียนวิเชียรมาตุ เดิมตั้งอยู่ที่ถนนพัทลุง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ถือกำเนิดขึ้นจากพระราชประสงค์อันกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า คราเสด็จประพาสจังหวัดตรัง ทรงพระราชทานนามให้ว่า วิเชียรมาตุ อันหมายถึง พระราชชนนีของพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จังหวัดได้รับโรงเรียนเข้าในทะเบียนโรงเรียนของจังหวัด โดยมีอำมาตย์ตรีซุ่นกิ๊ด สินธวานนท์ เป็นครูใหญ่คนแรก สาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเลียบหัวเมืองปักใต้ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม กระทำพิธีเปิดโรงเรียน สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี และพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี เสด็จเยี่ยมโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก เริ่มย้ายนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มาเรียนณโรงเรียนวิเชียรมาตุแห่งใหม่ เลขที่ หนึ่งแปดแปด หมู่ สิบสอง ถนนตรังปะเหลียน ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ย้ายเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พณท่านพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ พระอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จเป็นประธานในพิธีเปิดพระราชานุสาวรีย์ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ พระอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จทรงวางศิลาฤกษ์ อาคารอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีวิเชียรมาตุ และทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ฉัตรบดินทร์ บรมราชชนนี สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จทรงติดตามผลการดำเนินงาน โครงการ To be Number One อัตลักษณ์โรงเรียน สง่างามอย่างลูกแม่แก้ว เอกลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม คุณธรรมอัตลักษณ์ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โรงเรียนวิเชียรมาตุ เป็นสถานศึกษาชั้นนำ ที่พัฒนาผู้เรียนตามพหุปัญญา ให้มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นพลเมืองที่ดี มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่คุณภาพอย่างยั่งยืนตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง